พระเอกผู้นำทีมงานการแสดง พระเอกแห่งเมืองแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์พระเอกหวานใจน้องไนซ์ เฉลิมเกียรติ รับบทบาทเป็นราชโอรสสิงหานุวัตรราชโอรสของสิโรชินีกับองค์กฤษดา
โอ้ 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 10 นิ้วขึ้นคาบกราบวันทา น้องในพึ่งมา หน้าใหม่ ขอฝากสำเนียงเสียงจากในกราบนา กราบนายที่ได้
เสียงปรบมือให้พระเอกไนซ์สักครั้งหนึ่งคร
มา กัราบเจ้าภาพอันเป็นประถม
บ
กราบผู้ชม นายนา ผู้ชมที่นั่ง อยู่ตรงหน้า
ตลกมดเงิน
10 นิ้ววันทา
และน้องพอตเตอร์
ช่วยปานี ขอให้ท่าน อย่าเจ็บ ขอให้ท่าน จงมากมีขอให้ร่ำรวยถูกหวยลอตเตอรี่ให้เป็นเศรษฐีณเมืองไทย เดี๋ยวผมขออนุญาตดูใบ
อ๋อครับผม
วันนี้ชื่อเจ้าภาพเยอะเลยนะครับโหมาแล้วครับ
รายชื่อเจ้าภาพ หลายท่านเลยรับรางวัลโอ้โหขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ
เด็กๆมารับรางวัลนะครับ
ให้รางวัลไม่ให้ผมมอบตัวครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ คุณพ่อวิมลท่านแสนใจดี น้ำใจท่านนี้ดีหนักหนา เมตตาลูกชายช่วยศรัทธา10 นิ้ววันทา ช่วยปราณี ขอกราบคุณย่าเสงี่ยมคนนี้ ท่านแสนใจดี นี่หนักหนาคุณย่าอยู่ที่ไหนช่วยโปรดเมตตา10 นิ้ววันทา ช่วยปราณี อยู่ไหนไม่รู้นะเมื่อกี้เห็นหน้าข้างหน้าแล้วไปไหนแล้วหนีอาบน้ำไปนอนแล้วมั้งน่ะ
ยัง น่าจะไปทำธุระ ขอบคุณนะครับ
ส่วนอีกคน คุณพ่อธงชัยเขาอยู่ที่ไหนโปรดมาทางนี้น้องไหนยกมือไหว้ ช่วยพาที10 นิ้วไหว้อีกทีช่วยเมตตา คงจะเป็น คุณแม่พิไลวัน ช่างงามล้ำหนักหนา ช่วยให้รางวัล นึกว่าเวทนา10 นิ้ววันทา ช่วยปราณี ขอให้ท่าน อย่าเจ็บขอให้ท่าน นางมังมีขอให้ร่ำรวยถูกหวยลอตเตอรี่ ให้เป็น เศรษฐี หน้าเมือง แหมลูกเคลื่อนดีน่าได้ตังค์สักเนาะ
เออ
หน้าเมือง
ลูกคอดีจังเลย
ไทย
เสียงปรบมือให้น้องไนท์สักครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเจ้าภาพขอแหล่มาน้องไนท์แหล่ให้ตามใจเจ้าภาพครับ
เสียงแห้งประการใดขออภัยนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับจัดให้ตามคำขอนะครับคุณพ่อขอตั้งแต่ตอนทำสัญญาแล้ว
โอ้โห ขอไว้นานซะด้วย
กราบกันทุกท่าน ที่มากันทุกที่ ไอ้หนุ่มลพ บุรี ออกแล้ว
โอ้ย เว้ย
เป็นไรแล้ว
นี่ขนาดป่วยนะเนี่ย
ขนาดป่วยวันนี้นะป่วยแค่ไหนก็ต้องเต็มที่เลย
ยังแล้วหวานขนาดเนี้ย ใจเย็นๆเย็นๆอย่าหวานกว่าก๋วยเตี๋ยวเลย
เอาค่อยๆนะ ส่งเสียง หวานหวานแวว ไม่อย่าพึ่งแซว ผลักใส งานนี้เป็นงานแก้บน อย่าเจ็บอย่าจน นะเจ้าภาพจ้า ขอให้สุขอารมณ์ ให้สม อุราให้มี เงินตรัง อย่านาย ยกมือกราบเท้า กล่าวสุนทร จะขอ อวยพรให้เจ้าภาพ ให้ท่าน โชคดี มีระดับ ให้ท่าน รวยทรัพย์สดใส จะอ่านชื่อก่อน
ตอนนี้เจ้าภาพเยอะ และเป็นงานแก้บน
คุณพ่อธงชัยจ๋า ให้พาสุขใจ คุณแม่วิไลวันก็ให้ ถูกหวย คุณพ่อ วิมลจะทำอะไรก็ขอให้ร่ำรวยรวยทรัพย์รูปสวย สดใส จะนึก สิ่งใด ให้ได้ใจนึก มีความรู้สึก ปรารถนา ให้เป็น นายคน พ้นโรคา ไม่ว่า จะค้าง จะขาย ให้เจ้าภาพมีสุขหมดทุกข์หมดโศก ให้ผู้ชมมีโชค มี ชัย ใครปรบมือขอให้สตางค์เต็มกระเป๋าเลยนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆเลยวันนี้นะครับดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้มาทำการแสดงที่นี่นะครับต้องก่อนอื่นนะครับขอกราบ ขอบพระคุณนะครับ
อ่ะ ร้องเลย เอาไม้ไม่เปิดอีกเอาแย่งไม้กูเนี่ย
ไม่เปิดเอาร้องก่อนร้องก่อนเดี๋ยวค่อยขอบคุณทีเดียว
ร้องเลย
ตลกติดดินชอบกินไข่ดาว
โอ้โห
สุดยอด
ไอ้ที่ขาวๆหน้าเขียว
โปรดมัน สุดยอด
แต่อยากเปิดใจลองกินไข่เจียว
อ๋อ
เขาว่าพี่เชี่ยวชายหญิง
เออ
ถ้าใครเปิดใจลองกินไข่เจียวเขาว่ากระเจียวแข็งจริง
ทำไม โอ้โหไอเด็กเวน โอ้โห
ร้องอะไรเนี่ย
ทะลึ่งตึงตัง
เขารอ ตำรวจมารออยู่ข้างหลังครับใครร้องหยาบครับ
ตำรวจมาแล้วครับ
เอาเลยนะมึง ไอเตอร์ตำรวจจับมึงเนี่ยร้องกรทะลึ่งตึงตังเนี่ยมีกรดีๆไหมเอาก็แบบไม่ทะลึ่งอะไม่หยาบคายอะ มีไหม
มีไหม
เออเอาใหม่เอาใหม่
มีนะเดี๋ยวตำรวจจับนะ
เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอเค
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
ได้ขออภัยนะครับขออภัยพ่อแม่พี่น้องชาวไลฟ์สดด้วยนะครับ
ขอโทษนะครับเออ
ให้อภัยเด็กนะ
ไม่หยาบไม่หยาบเป็นเด็กเป็นเล็ก
กินน้ำเขาควายหายบ้า
โอ
สุดยอ้ด
สุดยอดเออ
เครื่องดื่มชื่อคาราบา
เป็น
ว
คาราบาว
ไง สุดยอด
พอกินแล้วดีติด
ติด
โอ้โห
ดาว
ดาว
สุดยอด
ช่วยสายตาเราก็ได้
เป็นไง
สุดยอด
คาราบาวใช้ได้ มองทะลุถึงหีตาควาย
ไอเวน
ไอเวรเอ้ย
กูไม่น่าให้ร้องอีกรอบมึงเลย
หาย
ขอบคุณนะครับ
แต่ละกรมึงเนาะ มึงนี่ทะเลาะทะลึ่งตึงตังมึงขอโทษพ่อแม่พี่น้องชาวสิงห์บุรีเดี๋ยวนี้ขอโทษเลย
ขอโทษพ่อแม่พี่น้องชาวสิงห์บุรีด้วยนะครับ พอดีสองตอนนี้ไอ้มดมันสอนครับ
ครับผมไอ้เวรเอ้ย มึงนี่เดี๋ยวเขารู้หมดว่ากูทะลึ่งขอบคุณนะครับขอบคุณ รางวัลออนไลน์
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณรางวัลออนไลน์จากแม่สมหมายครับ
ขอบคุณพี่เพนขอบคุณพี่แก้วด้วยนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจจากคุณแม่นะครับผม
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมะม่วงจากป้านันนะครับ
ขอบคุณนะครับผม
ครับผมขอบคุณพี่สาวนะครับจากลพบุรีวันนี้นะครับตามมาเป็นกำลังใจให้น้องชายนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับวันนี้สำหรับกำลังใจนะครับก็
ขอบคุณนะครับ
วันนี้สถานที่อาจจะคับแคบนิดนึงนะครับแต่ว่าการแสดงของพวกเรานะครับก็ แสดงกันอย่างเต็มที่นะครับก่อนอื่นนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ
เต็มที่ครับ
คุณลุงสุนทรนะครับคุณป้าพรพยุงนะครับทิพโรจน์นะครับคุณลุงทองสุขนะครับคุณป้าปัญญาทิพโรจน์นะครับอ่านผิดต้องขออภัยด้วยวันนี้นะครับ
ครับผม ครับผม
ที่ให้สถานที่นะครับให้พวกเรานะครับได้จัดงานแก้บนวันนี้ขอเสียงปรบมือให้เจ้าของสถานที่หน่อยได้ไหมครับ
ครับผม ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็นะครับวันนี้นะครับเนื่องในงานแก้บนนะครับของคุณครูบรรจุคุณครูใหม่
คุณครู สอบบรรจุติดครูผู้ช่วย
ใช่แล้วนะครับ
นะครับหมาดๆเลย
คุณครูณัฐนิชานิ่มนวลนะครับท่านคณะเจ้าภาพนะครับก็คือคุณย่าสะเงียมนะครับนิ่มนวลคุณพ่อธงชัยคุณแม่วิไลวันนิ่มนวลนะครับแล้วก็เมื่อกี้เนี้ยตำรวจเนี่ย
ครับผม นิ่มนวล ตำรวจเนี่ย
มาถึงตั้งแต่ตอนเย็นลิเกถามเฮ้ย
ครับ
ตำรวจมามีอะไรปะวะ
<laughs> ตกใจกูจะมาสั่งให้หยุดเล่นอีกสิ
ก็เลยบอกว่าอ๋อไม่ใช่ตำรวจเนี่ยคือเจ้าภาพนะครับ
อ๋อเจ้าภาพนะครับ
คุณอาร้อยตำรวจโทวิมลนิ่มนวลขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าภาพหน่อยได้ไหมครับ
ครับผมตำรวจ ครับผม เป็นสารวัตรร้อยเวรนะครับปราบปรามยาเสพติดท้องที่สิงห์บุรี
ครับผมก็เนื่องในงานใช้บนนะครับวันนี้นะครับ
ครับผม
พ่อพระการนะครับพระสยามเทวาธิราชนะครับแล้วก็พ่อเจ้าเสือนะครับวันนี้ใครอยากสำเร็จนะครับใครอยากจะคิดอย่างที่ใจฝันนะครับจุดธูปขอได้เลยนะครับแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับบนเลยครับถ้าลูกศักดิ์สิทธิ์จะหาลิเกในเฉลิมเกียรติมาแก้บนนั่นแหละจะได้เลยครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ขอเลยครับ ศักดิ์สิทธิ์ครับ โอ้โหสมพรแน่นอนสมพรปากแน่นอนลองบนไม่เชื่อลองบนสิไม่เชื่อลองบนสิ
ครับผม ไม่เชื่อลองบนนะไม่เชื่อลองบนนะครับ
นี่ยังไงตอนแรกอะไรนะ คุณย่าเสงี่ยมไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
พอลองบนไม่ได้เกณฑ์นายเฉลิมเกียรติปุ๊บเป็นไงหลานสอบติดครูผู้ช่วยเลย
สอบติดเลยนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยวันนี้ก็เป็นคืนที่2แล้วนะครับสำหรับค่ำคืนนี้พรุ่งนี้อีก1คืนนะครับน้องสาวน้องเบญพระสอนสิทธิพรพระแก้วนะครับส่วนเมื่อคืนนี้ก็อดิเทพฟ้ารุ่งนะครับลิเกดีลิเกดังนะครับวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับลิเกไนท์
ลองครับลองเลย คืนที่สองนะครับ ครับผม จากจังหวัดสุพรรณบุรี
เฉลิมเกียรตินะครับจากจังหวัดลพบุรีอาจจะเป็นลิเกที่ยังไม่โด่งไม่ดังนะครับไม่มีชื่อเสียงนะครับก็หวังว่าแรงเชียร์แรงใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสิงห์บุรีพ่อแม่พี่น้องทุกๆจังหวัดนะครับที่ติดตามชมมาเป็นกำลังใจหรือว่าจะชมจากไลฟ์สดนะครับ
ครับผม
จากยิ้มใหญ่สตูดิโอบันทึกผ่านแฟนเพจไนซ์
เพจ
เฉลิมเกียรตินะครับก็ขอกล่าวขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับก็
ครับผม ครับผม
ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านพ่อพระการนะครับพระสยามเทวาธิราชนะครับและก็พ่อเจ้าเสือขอให้ทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ จงประสบแต่ความสำเร็จนะครับคิดสิ่งใดสมความปรารถนาคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนรวยรวยรวยครับ
สาธุครับผม
ปรบมือขอให้รวยครับ
รวยทุกคนครับแม่ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลย
ครับผม
วันนี้เป็นไง
โอ้โหนี่ก็
งานมายากไหม
ยากมากๆยากมากๆแต่ถามว่ามาเนี่ยไม่ยากมายากตอนจะเข้างานเนี่ยยากกว่า
ยากไหม
โอ้โหไม่รู้จะเข้ารูไหนถูกเลยอ่ะ
แต่วันนี้เนี่ยเราก็เต็มที่แล้วปกติเวทีของเราจะใหญ่กว่านี้แต่ว่าสถานที่
20 เมตร
ไม่อำนวยความสะดวกแต่ว่าเราก็เต็มที่นะครับเราก็ใส่เต็มที่วันนี้เราก็ขึ้นให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กันวันนี้รับรองนะครับลิเกของเราสนุกกันอย่างแน่นอนนะครับก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านมากๆเลยเข้าสู่ในท้องเรื่องดีกว่า
มัน จำกัด ครับ ครับผม ครับผม สนุกแน่นอนครับ ครับผม
เชื้อสายสุขมรชาติข้าพเจ้าเองราชบุตรสิงหานุวัฒน์
ถวายพระโคมเลยค่ะพระองค์ท่าน
ทุกวันนี้ไอ้มด
พระยาค่ะ
มึงอยู่กับกูตั้งแต่ยังเยาว์มึงน่าจะรู้
รู้ไปเลยค่ะ
สิ่งใดที่กูชอบที่สุด
โอ้โหสิ่งที่พระองค์ชอบกระหม่อมฉันรู้ดีพระยาค่ะ
พูดมาสิ่งที่กูชอบที่สุด
พาไปเป็นประจำทุกวันเลยพระยาค่ะ
พูดมา
สิ่งที่พระองค์ชอบที่สุดก็คือ
อะไร
ทรงพระกะหรี่พระยาค่ะ นี่สิงห์บุรีใกล้ๆเนี่ย
กะหรี่อะไร
กะหรี่ปั๊บสระบุรีพระยาค่ะ
กะหรี่ปั๊บ
กะหรี่ปั๊บพระยาค่ะพระองค์ชอบเสวย
สิ่งที่กูเกลียดที่สุด
โอ้โหสิ่งที่พระองค์ท่านเกลียดที่สุดคือ
อะไรวะ
อิลสตรีหรือผู้หญิงพระยาค่ะ พระองค์ไม่ชอบ
<laughs> ถูกต้องแล้ว
พระยาค่ะ
สิ่งที่กูเกลียดที่สุดคืออิรสตรี แต่สิ่งที่กูชอบที่สุดคือเพลงดาบเพลงทวนทุกวันนี้นะแม่ฉันเนี่ยน้อยใจเหลือเกินสิงหานุวัฒน์เนี่ยเป็นราชบุตรฝ่ายซ้าย แต่ไอ้น้าลังสรรค์เนี่ยเป็นราชบุตรฝ่ายขวา
นั่นสิพระองค์ท่าน
เสด็จแม่ของฉันสิโรชินีเนี่ยก็เปรียบเสมือนเมียน้อยจะทำอะไรฉันไม่เคยถูกใจเสด็จพ่อกฤษดาเลย
นั่นสิพระองค์ท่านถูกมองข้ามสายตาโดยอยู่ตลอดพระยาค่ะ
แต่สิ่งสำคัญเลยนะไอ้มด
พระยาค่ะ
เสด็จแม่สิโรชนีสั่งข้าไว้ว่า ถ้าเจอไอ้นารังสรรค์เมื่อไหร่ให้กลั่นแกล้ง ต่อยเมื่อไหร่ก็ต่อยเมื่อนั้น
อย่าได้ยอมไหมครับ
เจอเมื่อไหร่เตะเมื่อนั้น
อย่าได้ยอมไหมครับพระองค์ท่านนี่เมื่อเราเป็นอริศัตรูกันแล้วพระยาค่ะ
วันนี้เนี่ย วันนี้รีบเดินทางเลยดีกว่า
เชิญเสด็จ ไปหากลั่นแกล้งคนเล่นดีกว่า
ยก10 นิ้วกราบก้ม ผู้ชมที่มามากมายขอฝากน้ำเสียง สำเนียงเสียงจากน้องนายพระเอกเมืองลิงที่จริงใจ แม่แม่อย่าเพึ่งห่างไกลเจอก็ทักผ่านก็ทักไปเล่นที่ไหนให้แม่แม่ จงรักรัก รักกันตลอดไป
บาการแสดงจากพระเอกผู้นำทีมงานการแสดงครับพระเอกหวานใจน้องไนซ์
เชื่อ เฮ้ย
เฉลิมเกียรติ ฝากท่านผู้ชมนะครับเป็นกำลังแรงใจให้กับพระเอกผู้นำทีมงานขอบคุณท่านเจ้าภาพด้วยที่ติดต่อผู้จัดการแสดงพวกเรามาทำการแสดงขอบคุณความรักความเมตตาที่มีให้กับทีมงานการแสดงของพระเอกไนซ์ เฉลิมเกียรติครับ
ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ยังไม่หนีไปไหน ไม่ดีไม่ดังแต่ก็ยังเป็นกำลังใจ ช่วยเชียร์ให้ดังไปไกล แม่แม่อย่าเพิ่งห่างไกลเชื่อเถิดนะ เชียร์หน่อยนะพระเอกคนนี้ไม่ทิ้งนะจ๊ะนะ พูดจากหัวใจ ขอบคุณทุกท่านเลยครับ
ฝากไว้ด้วยครับแม่แม่ พระเอกน้องใหม่ที่กำลังมาแรง
จากพระเอกหวานใจน้องไนซ์ เฉลิมเกียรติครับท่านผู้ชมครับพระเอกผู้นำทีมงานการแสดง
เชิญเสด็จพระครับพระองค์ท่าน
และฉากนี้